ครับผมสวัสดีครับ พบกันช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะนะครับมื้อนี้มาตกปลาครับพี่น้องวันหยุดชดเชย มาตกปลากดแต่ว่าได้ปลาขาวนะครับ ได้ปลากดอยู่2ตัวนะ มากับทีมงาน ตองแตงครับเนี่ย <laughs> ทีมงานตองแตง <laughs> ครับผมเอาตุ้มเอาเต้นมากลางอย่างดี แต่ที่ไหนได้พูนมองซิดปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> สะพานพูน <laughs> ครับผม ก็ พอได้กับข้าวครับพอได้กับคุมกับข้าวนะ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบ อันนี้ฝายบ้านหนองหมื่นนะฝายบ้านหนองหมื่น ตำบลค่ายบกหวานนะครับตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จได้ประมาณ1 ปีเศษๆนะพี่น้องไม้นี่ ก็เป็นไม้ที่ มันหากินมันครับไม้ปลากด ปลาขยงนะครับปลาขาว นะครับ ช่วงนี้ นี่แหละครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากอะแวะมาเล่นได้ครับผม แวะเข้ามานะครับ กะบรรยากาศดีครับพี่น้องย่ามมาแรงกะกำลังเก็บของกันกำลังสิเมื่อบ้านแล้วนะครับ เมฆฝนมาแล้วพุ่นมืดเติบ น่ากลัวมากนะ แล้วก็จะเก็บของกลับบ้านกันนะครับ กลับมาโดยมีเนี่ยครับมีน้องโตโต้นะครับผู้ย่างไปรถพุ่นน้องฟิล์มนะครับน้องฟิล์มอันนี้พี่สงกรานต์นะครับ แล้วก็ตัวผมนี่แหละน้าหนุ่มนะ ครับผมอ่ะโอเคครับผม คลิปนี้ก็คือซิมีสำนีนะพี่น้องเนาะเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับขอบคุณรับชมและกดติดตามครับผมสวัสดีจ้า